หนังของ CP อ่ะ หนังที่ CP ที่เขาฉายวิดีทัศน์นะฮะระหว่างนั้นเนี่ยผมเก็บประเด็นค่อนข้างได้เยอะมากจากหนังเรื่องนี้นะครับเพราะนั้นหลังจากที่ผมกลับไปสรุปไอ้ตัว body of knowledge เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมเติมเต็มก็คือผมไปสืบค้นในเชิงทฤษฎีด้วยว่ามันจะอ้างอิงกับของ CP ได้ยังไงการ wrap up บางทีมันต้องใช้ตัวนี้เข้าสนับสนุนข้อมูลที่ผมเก็บได้เมื่อวานนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เอาผมทำความเข้าใจนิดนึงคำว่า wrap up กับเมื่อวานนี้ดร.ประภัยได้พูดถึงไปแล้วนะครับไอ้นี่อีกคำหนึ่งที่ผมชอบใช้มากมากก็คือเรื่องของการทำ learning log นะครับเรารู้จักกันดีตอนที่เราทำนปกแล้วนะตอนนปกเราก็ต้องทำเย็นๆอะไรอย่างนี้นะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับทีนี้วิธีการเขียน learning log เนี่ยนะครับท่านผมเขียนไว้ตรงในส่วนนี้สองอันนี้คืออ้างอิงที่ผมเขียนไว้ในเว็บบล็อกของผมเองนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีหลายหน่วยงานนะครับที่เขามา copy วิธีการเขียนตัวนี้ไปก็ท่านลองไปดูใน Go to Know หรือลอง search ว่าเทคนิคการเขียนความรู้หลังการปฏิบัติอยู่ใน Google เยอะเลยฮะตรงนั้นเนี่ยพอดีผมเขียนไปแล้วก็มีหลายหน่วยงานที่เอาไปใช้อยู่นะครับ นะครับเมื่อวานนี้ มีตัวองค์ความรู้อยู่2เรื่องที่เราพูดถึงก็คือ2วิชานะวิชาแรกที่เราคุยกันก็คือเรื่องของนวัตกรรมในงานพัฒนาชุมชนและอีกเรื่องคือการบริหารจัดการเชิงกลยุทธ์ภาคเอกชนนะครับเราลองมาไล่เรียงทีละวิชานะครับขุมความรู้นะฮะท่านไม่ต้องไปกังวลกับคำนี้มานะขุมความรู้แก่นความรู้อะไรท่านไม่จะไปกังวลมานะเพราะนั้นเนี่ยผมเก็บประเด็นเมื่อวานนี้หลายๆเรื่องมันอยู่ใน PowerPoint อยู่แล้วผมก็ไม่มานำเสนอนะผมในการนำ wrap up ของผมเนี่ยผมจะนำเสนอมิติที่มันลึกลงไปแล้วก็มันสามารถที่จะแตกต่างไปจาก PowerPoint ได้บางที PowerPoint มันไม่ได้บอกอะไรมากแต่เพียงแต่ว่าระหว่างที่เราเก็บเส้นทางการที่เขาถ่ายทอดมาเนี่ยเราได้อะไรบ้างนะครับ ประเด็นนี้นะครับเรื่องนวัตกรรมในงานชุมชนเมื่อวานเนี่ยนะฮะท่านผอ.สายพิรุณเป็นคนนำเสนอเรื่องนี้ท่านพูดถึงมิติว่าทำไมต้องนวัตกรรมด้วย นะสิ่งที่เป็นที่ท่านพูดถึงที่ยกมาก็คือเรื่องของ9ลักษณะองค์กรที่มันจะอยู่ไม่รอด นะเพราะนั้นเขาบอกว่าสิ่งที่จะต้องเป็นกลไกหนึ่งที่ทำให้เกิดนวัตกรรมได้ก็คือเขาบอกว่าสิ่งแรกตัวตั้งคือการตอบสนองลูกค้า นะตอบสนองลูกค้ามันก่อให้เกิดนวัตกรรมประเด็นที่2คือสัญญาณการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ว่า9สัญญาณนะที่มันกระทบออกมาว่าปัจจุบันสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงมันเป็นยังไงถ้าเราไม่เปลี่ยนเราอยู่ไม่ได้ไอ้ตัวนวัตกรรมจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยให้องค์กรเนี่ยมีขีดสมรรถนะสูงแล้วก็อยู่ในโลกของการแข่งขันได้ นั่นคือ concept ว่าทำไมมันต้องเกิดนวัตกรรม นะครับ ต่อไปนะครับ ทีนี้สิ่งที่มันเป็นตัวประเด็นที่เราตั้งเวทีตั้งล้อมวงคุยกันเมื่อวานเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่ได้ก็คือว่าเราเห็นที่ท่านสะท้อนกันมานะว่านวัตกรรมย้อนรอยไปเมื่อปี 2505 จนถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีนวัตกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างนะสิ่งที่ท่านเห็นแล้วเป็นลักษณะร่วมของทุกกลุ่มเนี่ย มันเป็นเรื่องของท่านพูดถึงเรื่องของโทษครับมันพูดถึงเรื่องของกลุ่มออมทรัพย์และก็จปฐ.
นะกลุ่มออมทรัพย์ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยมันมีตัวที่มันต่อยอดมาจากกลุ่มออมทรัพย์อีกกลุ่มออมทรัพย์นี่คือนวัตกรรมในยุคนั้นปัจจุบันก็ยังคงอยู่ยังดำรงอยู่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก่อให้เกิด ลูกนวัตกรรมเกิดขึ้นท่านบอกว่าเป็นเรื่องพวกสมาคมกลุ่มออมทรัพย์สถาบันการจัดการเงินทุนชุมชนหรือกิจกรรมเครือข่ายที่มันแตกยอดออกมาจากกลุ่มออมทรัพย์นะอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของจปฐฮะ นะท่านมองว่าไอ้โครงการชุมชนที่ผ่านมาเรากรมเราเองเนี่ยมันมีนวัตกรรมที่เกิดขึ้นที่เห็นชัดคือเรื่องของการบริหารการจัดเก็บข้อมูลจปฐ กับกชช2ค นะและลูกหลานที่มันเกิดจากไอ้ตัวนี้คือนวัตกรรมในเชิงการต่อยอดนะบอกว่าเช่นเรื่องของการแก้จนเชิงบูรณาการ นะ GVS แผนชุมชนศูนย์พัฒนาตำบลศูนย์ข้อมูลตำบลอะไรที่เราเคยเจอกันมาเนี่ยสิ่งนี้มันถูกต่อยอดมาจากนวัตกรรมที่เราเรียกว่าจปฐนี่แหละ นะเพราะฉะนั้นที่ concept เมื่อวานที่ผมจับได้และสิ่งหนึ่งที่ผมค้นเจอจากการที่ท่านนำเสนอในแต่ละกลุ่มในขณะเดียวกันผมไปดูในเรื่องของการเกิดนวัตกรรมของกรมที่ย้อนรอยไว้เนี่ยมันพบว่ามันก่อให้เกิดกระบวนการคล้ายๆแบบนี้ฮะ คืออันนี้นำเรียนท่านว่ามันไม่ใช่ข้อสรุปที่ชัดเจนนี่ผมเก็บจากประเด็นมานะฮะมันไม่มีทฤษฎีอะไรรองรับนะเพราะเฉพาะในเฟรมนี้นะฮะ ในการเกิดขึ้นของนวัตกรรมในกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยหรือในงานพัฒนาชุมชนเนี่ยหนึ่งก็คือเรื่องผ่านของการคิดวิเคราะห์ การทบทวน นะการคิดวิเคราะห์การทบทวนแล้วก็สร้างตัวแบบ สร้างโมเดลมันขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มออมทรัพย์เองหรือจะเป็นเรื่องของตัวนวัตกรรมอื่นๆเองสช.ท่านว่าเป็นนวัตกรรมไหม เป็นไหมฮะ มันยังอยู่ไหม มันสบายดีไหมฮะ ป่วยกระสอบกระแส อะไรนะฮะ อาการไม่ค่อยดีไปหาหมอเช้าหมอเย็น นะฮะอะไรครับนะหนึ่งคิดวิเคราะห์สองสร้างตัวแบบนะหลังจากนั้นทดสอบตัวแบบนะทดสอบตัวแบบแล้วค่อยเผยแพร่นะเมื่อเผยแพร่แล้วเนี่ยมันต้องผ่านของการประเมิน นะพอประเมินเสร็จแล้วต้องขยายผลถ้าสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่พบก็คือเรื่องของการต่อยอดฮะ มันเกิดขึ้นเยอะเลยนะไอ้ตัวโรดแมปตัวเนี้ยผมสังเคราะห์ได้จากการพูดคุยกันเมื่อวานผมก็จะพยายามจับสังเกตโดยเฉพาะกลุ่มสีพูดประเด็นเหล่านี้มันซ่อนอยู่ในสิ่งที่พูดเยอะ นะแล้วผมก็มาเขียนเป็น workflow หรือตัวนี้ให้เห็นกระบวนการพัฒนาการของการที่จะสร้างนวัตกรรมใดๆมันควรจะมีลักษณะโมเดลคล้ายๆแบบนี้ถ้าเราลองไปดูทฤษฎีสนับสนุนอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ประเด็นต่อมาครับ อาทีผมเมื่อวานนี้ว่าจะให้นำเสนอให้ท่านเห็นอยู่ตัวอย่างนวัตกรรมงานพัฒนาชุมชนในเชิงรูปธรรมที่เกิดขึ้นมีมากมายครับ นะแต่มิติหนึ่งคือท่านคณิษฐากาญจนรังสีนนท์นะฮะท่านผู้เชี่ยวชาญท่านที่ปรึกษาที่ดีเนี่ยท่านได้รวบรวมในส่วนที่ท่านรับผิดชอบและท่านเคยเป็นผู้ริเริ่มนวัตกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นผมยกตัวอย่างนะไม่ขยายความว่ามันเป็นอะไรบ้างท่านลองดูนะครับอันแรกท่านบอกว่าตัวนี้เป็นตัวนวัตกรรมหนึ่งของอาจารย์คณิษฐาที่พูดถึงรูปแบบของการฝึกอบรมที่เรียกว่า PACE Model อย่างที่ท่านผอ.น้องได้พูดถึงเมื่อวานแล้วว่าไอ้รูปแบบโมเดลเนี้ยการฝึกอบรมเนี่ยของเราเนี่ยไม่ต่างจากที่อื่น นะครับบางทีผมไปเป็นวิทยากรให้หน่วยงานอื่นเนี่ยเขาก็งงๆวิธีการของเรานะแต่พอจบแล้วมันได้อะไรหลายๆอย่างโดยเฉพาะการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมนะครับ ถ้าไปที่อื่นเนี่ยผมเป็นวิทยากรให้กศน.เนาะกศน.เนี่ยปรากฏว่าเราก็จัดฐานการเรียนรู้กันฐานเรียนรู้ปรากฏว่าแต่ละฐานของเขาเนี่ยคือบรรยาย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 หมดเลย แต่ของเราเราใช้ลักษณะของ PACE Model คือการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม หรือที่บางทีทางวงการศึกษาเขาเรียกกันอะไรนะ Learning Center อะไรอะไรทำนองนี้ Child Center นะครับนะฮะ อีกตัวหนึ่งนวัตกรรมอีกตัวหนึ่งอาจารย์คณิษฐาบอกตัวนี้คือนวัตกรรมของอาจารย์คณิษฐาเองคือเรื่องของทุนชุมชนผมจำได้ช่วงนั้นนะถกกันเยอะครับตอนที่จะเปลี่ยนเป็นสำนักทุนกับสำนักภูมิปัญญา ผมตอนนั้นผมอยู่วิสาหกิจนะผมอยู่สำนักวิสาหกิจผมอยู่ยุทธศาสตร์วิสาหกิจ4 ปีเนี่ย แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันคิด ว่าถ้าจะแยกแล้วเนี่ยมันต้องมีเนื้องานพอสมควรในคำว่าทุนชุมชนนะทุนเงินทุนไม่ใช่เงินอะไรเนี่ยตัวนี้ตัวแบบที่อาจารย์คณิษฐาได้คิดขึ้นมาเป็นโมเดลขึ้นมาอันนี้เป็นนวัตกรรมทางความคิดนะครับ อีกตัวหนึ่งครับตัว roadmap ของการแก้จนฮะ ตัวนี้คือตัวโมเดล roadmap ที่อาจารย์คณิษฐาทำไว้นะตั้งแต่เส้นทางการเดินเลยจนจบ Happy Ending นะท่านก็เคยเห็นแล้วตัวแบบตัวนี้ที่อาจารย์คณิษฐาท่านมองว่านี่คือ ท่านว่าเป็นนวัตกรรมแบบไหนอ่ะ ท่านว่าเป็นแบบไหน หรือเองรีบๆสรุปไปเถอะ บอกเองมีอะไรเองรีบคุยไปเถอะไปเงี้ยป่ะ มันเป็นนวัตกรรมเชิงกระบวนการครับนะกระบวนการที่ไปสู่เป้าหมายความสำเร็จ อีกอันนึงท่านบอกว่าอันนี้เป็นนวัตกรรมเชิงเครื่องมือเรื่องของการวิจัยและพัฒนาครับนะครับเป็นเรื่องของท่านจำได้ไหมที่มัน CORN น่ะคอนนะฮะที่มันเป็นรูปข้าวโพดอ่ะ เนี่ยคือพื้นที่ในการศึกษาวิจัยโดยใช้ R&D ท่านบอกว่าในการสร้างความเข้มแข็งชุมชนโดยเฉพาะองค์กรชุมชนให้เป็นปึกแผ่นได้เนี่ย มันต้องใช้ R&D เข้าไป โดยตั้งนักวิจัยชุมชนอยู่ในพื้นที่ชุมชนเป็นนักวิจัยเองก็ใช้วิธีการ methodology คือเรื่องของพา นะครับอันนี้อาจารย์คณิษฐาบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นนวัตกรรมนะครับเป็นเครื่องมือหนึ่งไอ้ตัวเครื่องมือประเมินชนบทแบบมีส่วนร่วมนะไอ้ตัว spider diagram metal plan อะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจารย์คณิษฐานำเข้ามาสู่การใช้ที่ของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ อีกตัวหนึ่ง ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของกรมอาจารย์คณิษฐาตอนนั้นอาจารย์เป็นผู้อำนวยการศูนย์สารสนเทศ อาจารย์ก็วางระบบเรื่องตัวนี้เยอะมากเลยครับกรมเราเปลี่ยนโฉมท่านรู้ไหม PMQA หมวด 4 เนี่ยวัดเราเรื่องของ ระบบเทคโนโลยีฮะ ปรากฏว่าเราได้ชนะเลิศของกพลเมื่อปีพ.ศ. 2555 นะหมวด 4 IT ฮะ IT ทั้งหมดเอ้ยโทษไม่ใช่ครับ ปีที่ผ่านมาเราได้รางวัลเมื่อปีที่ผ่านมาปี 57 ปี 56 เราได้รางวัลอะไรเราทราบไหมฮะ ทราบไหมฮะปี 56 เราได้รางวัลอะไรฮะด้านไหนครับ ด้านไหนครับ จัดการความรู้เมื่อปีที่แล้วฮะปี 56 เราได้รางวัล หมวด 5 ฮะนะครับ หลายคนบอกมึงไปหมวดอื่นนะ งงเหมือนนะ PMQA นะครับต่อครับ เว็บไซต์หมู่บ้านไทย .com ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจารย์คณิษฐาสร้างเป็นนวัตกรรมของงานพัฒนาชุมชนขึ้นมาโดยใช้ระบบ IT สารสนเทศในการจัดแจงครับ ศูนย์เรียนรู้ชุมชน อาจารย์คณิษฐาบอกเป็นตัวหนึ่งที่เป็นนวัตกรรมเชิงความคิดนะครับว่าจะให้ศูนย์เรียนรู้ชุมชนเนี่ยเป็นกลไกในการสร้างกระบวนการเรียนรู้ของคนในชุมชนให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีตัวอย่างความสำเร็จที่บ้านครูอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยอาจารย์คณิษฐาพูดถึงนะครับอีกอันหนึ่ง OA ระบบ OA เนี่ยถือว่าเป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งไหม เป็นไหมนะครับมันเป็นระบบของการสื่อสารภายในองค์กรที่ทรงประสิทธิภาพแต่ปัจจุบันมันทรงประสิทธิภาพไหมฮะ แปลว เราก็พัฒนากันต่อไป นะฮะแต่ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะครับตอนนี้กำลังปรับระบบเรื่อง OA ใหม่นะครับ นะเขาพยายามจะสร้าง OA เนี่ยให้เป็นเว็บบล็อกได้ สื่อสารได้สองทางอะไรพยายามอย่างนี้นะครับ เอาละครับไอ้นี้ war room ห้อง war room เนี่ยอาจารย์คณิษฐาบอกว่าเป็นนวัตกรรมของกรมการพัฒนาชุมชนเลย ท่านเคยไปห้อง war room ของกรมไหมฮะ เคยไหมฮะ คำมันแปลว่าอะไรฮะ war room โคตรน่ากลัว โคตรน่ากลัวน่ากลัวโคตรโคตรอะ war room ท่านรู้ไหม war room นี่คือ เขาจำลองโมเดลมันมาจากการสงครามอะนะสงครามที่สมมติทหารอเมริกันมันรบกับเวียดนามหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีห้องปฏิบัติการที่เชิงยุทธศาสตร์ที่สามารถที่จะบัญชาการรบได้ ท่านรู้ไหมครับปีที่เราชนะเลิศ PMQA เป็นหน่วยงานเดียวที่ได้5คะแนนเต็มอ่ะ ปรากฏว่ากพลมาดูนี่ตื่นตะลึงมากครับ เพราะเราเปิดตั้งแต่ใน war room เรามีจอรอบด้านเห็นไหมเราเปิดรอบด้านเลยครับอันนี้โชว์ข้อมูลเรื่องนี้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 สื่อสารไปถึงจังหวัดเลยพูดคุยกับพนักงานจังหวัดเลย อะไรอย่างเงี้ยกพลมันตื่นตะลึงฮะ มันนิ่งเลยมันงงมันงงมันงงเจอเราตุ้มตุ้มตุ้มไปมันงงเลยฮะ นะนี่คือห้อง war room ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้บางทีเราจะเห็นผ่าน TV conference นะครับ อันนี้ Security IDC Room ก็คือห้อง บริหารจัดการเรื่องเครือข่ายคอมพิวเตอร์ทั้งหมด ของเรานี่ค่อนข้างสมบูรณ์ 100% เลยนะครับเรื่องเครือข่ายเทคโนโลยีของกรมนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นหน่วยงานหลักที่มาพูดถึงเรื่องนี้ และอีกตัวหนึ่งอาจารย์คณิษฐาบอกไอ้ตัวนี้แหละมันเป็นนวัตกรรมของอาจารย์คณิษฐาคือระบบคิด วิเคราะห์ ประเมิน PMQA นะฮะ PMQA แปลว่าอะไรครับ PMQA แปลว่าอะไรครับ เราแลกเปลี่ยนกันนะหัวหน้านะครับ หรือกูไม่แลกเปลี่ยนมึงลองมีแรงพูดไปเลยป่ะ หรือมึงวางสไลด์ไว้แล้วมึงรีบไปเลย
เมื่อกี้รังสีอาจารย์เขียน
ฮะ
รังสีเมื่อกี้รังสีฉายรังสี
จริงป่ะ นี่ป่ะ
นี่แลกเปลี่ยนกัน
ไหน อ๋อนี่ป่ะ อ๋อโอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากมันมีผิดตั้งหลายตัวเนี่ย โอเคครับเครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้วิเคราะห์คือ PMQA มันมี2ส่วนถูกไหมฮะส่วนที่1เราเรียกว่าลักษณะสำคัญองค์กรไอ้ส่วนที่2เรียกว่าเกณฑ์คุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐเนี่ยมี7หมวดทีนี้การวิเคราะห์ในแต่ละปีเนี่ยก็ต้องวิเคราะห์ทบทวนก่อนเพื่อหาแกปช่องว่างของแต่ละหมวดมานะฮะว่ามีช่องว่างอะไรทีนี้หน่วยท่านรู้ไหมหน่วยงานอื่นๆเขาก็โคตรงงอ่ะกาย PMQA เพราะว่าคำถามมันมาก มันหาความเชื่อมโยงยากปรากฏว่าอาจารย์นิฐาคิดเครื่องมือตัวนี้ออกมาฮะ ถ้าคิดเครื่องมือมันเป็นเครื่องมือที่วิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์เลยฮะให้เห็นจุดอ่อนของกรมแล้วไปหาโครงการกิจกรรมแก้ ชัดเจนมากแล้วตัวนี้ครับที่พออาจารย์นำเสนอกับกพลเนี่ย เขาก็ทึ่งไป นะฮะ พอกับห้องบอลลูม นะครับ อ่ะโอเคครับมีคำถามเกี่ยวกับองค์ความรู้แรกที่จะคุยเรื่องนวัตกรรมไหมครับ ไม่มีเนาะ
ทำไมต้องทำ ถ้าไม่ทำ บางหน่วยงานที่ไม่ทำมีผลอะไร
ทำไมต้องทำไม่ถึงทำอะไรฮะ
PMQA
โอ้กพลบังคับ แต่บังเอิญท่านรู้ไหมฮะผมตอบไปเลยผมเป็นคณะกรรมการ PMQA มานานเหมือนกันท่านรู้ไหมพอท่านรู้ไหม PMQA จริงๆเป็นเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพมากเลยครับ